4个月。
这个จินหงใช่ไหม
对。
对啊。
เนาะอันนี้ตัวจินหงนะครับ ดูนี่ ตัวนี้ประมาณปีกับอีก4 เดือนเนาะ ปีอีก4 เดือนนะครับ ก็ ใช้ได้เลยดูการติดผล <laughs> ติดผลก็ไม่หนีจาก หงจ้วนนะครับ好像跟那个红钻他们的结果是差不多，
有更夸张，比较多啦。
很多，它比那个红钻比较多哦。ดูนะครับ เขาบอกว่า <laughs> ติดดกกับหงจ้วนนะจินหงนะ ตอนนี้
啊，那边敢有红钻？
นะครับ
对啊，红钻较歹彼落呢。产量
产量
不多呢。
是哦，因为现在泰国很流行红钻，他们都是种很多红钻。他说哦，
对哦。
那个果实很产量高什么的，对啊，他们在这样。
啊，好不好吃？泰国
嗯，还不错啦，对。
还不错哦。
但是现在他们喜欢那个红宝石，但是红宝石那个
红钻比较有。
很难做那个果实啊，会掉果，对，
红宝石不会生，它会落果，它跟那个水晶的一样。
对，会落果。啊，นี่นะครับปันจ่าเขาก็บอกนะครับว่า
啊。
ไอตัว หง宝石ชอบมีปัญหาเรื่องผลร่วงนะครับ ที่นี่ก็เลยไม่ค่อย นิยมทำกันเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยนิยมทำเท่าไหร่ เพราะของบรรจ่างที่นี่นะครับ อย่างตระกูลไส้แดงเขาจะทำแต่แตงโมนะ เขาทำแต่แตงโมนะครับ เนี่ยแตงโมเขาอายุเป็น10 กว่าปีนะครับ พวกนี้ เพราะว่ามันทำผลง่ายนะครับ ไม่ต้อง ใส่ใจมากมายนะครับ เขาจะเน้นพันธุ์ที่มันดูแลง่ายๆ ดกๆนะครับ เนี่ย อย่างตัวจินหงตัวเนี้ยก็ ใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้แกปลูกไว้เยอะนะครับ ก็กำลังรอต้นพันธุ์อยู่นะครับ เนี่ยดูสิมันใหญ่มากนะครับ แล้วที่ห่อที่นี่ก็ ไม่ต้องใช้กระดาษเพราะอย่างว่ามันแดดมันไม่แรงเหมือนบ้านเรา
啊，你看这个，啊，你若阁冻较红的，就会烂去啊。它就是这样啊。可是哇，
ดูการติดดอกออกผลนะครับไม่ร่วงครับ
可是它吃吼，
อันนี้
它真的很好吃
ไม่ร่วงมีจะต้องเด็ดทิ้งนะครับ
啊。
จินหงนะครับจินหง
你若像这拢看按呢，拢足歹彼落啊。
咱们起来都颜色都还没转。
ก็เหมือนกันหมดนะครับ
产销
ที่นี่เขาระบบน้ำเป็น
做彼个
ใช้ระบบกว้านสุยนะครับ
做QR code 无产销履历佮彼落啊。
หรือคือการ เปิดน้ำลงร่องนะครับ ปล่อยน้ำลงร่องไปเลย
我就是。
นะ แช่ไว้นะครับ
那
อาทิตย์ละ
因为伊这
2 อาทิตย์ครั้งนะครับ เขาจะปล่อยน้ำเป็นอย่างนั้นเนาะ
比赛100%。
เหมือนกันหมดเลยเห็นไหมจะไม่มีระบบน้ำในนั้นที่พื้นนะเขาชอบกว้านสุยเอาเพราะว่าอะไรเพราะดินที่นี่เขาเป็นดินเหนียวนะครับ มันเก็บน้ำได้นาน มันเก็บความชื้นได้ดีนะครับ ก็คือค่อนข้างระบายน้ำยากนั่นแหละเนาะ
济人吼，人
อร่อยนะครับ
计财尔，
สดๆจากต้นเลยนะ
对，
อันนี้ก็
啊伊拢讲欲
แกบอกว่ายังไม่แก่มากนะครับ
对啊，
แต่ก็เริ่มเก็บได้แล้วนะ
嗯，
ก็ใช้ได้เลยนะครับอันนี้
啊我老啊，无啊，我这看少年人也袂叫伊种这啊，
ฟังเสียง กัดยังไม่ได้ฟังไม่ดี
这嘛足后生，
我这每当时拢准备好啊，啊，就是无讲。
จินหงครับฝากไปด้วย
啊你就是爱。